สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมุจจะผูกจะขดเนาะมาเป็นทางไกลทางไกลเนาะวันนี้ห้ากับจีมากินตำชั่วกระปุ่นชั่วกระปุ่นเนาะวันนี้เดี่ยวหน้าเลยค่ะพ่อแม่เดี่ยวหน้าดอกมีเวลาก็ได้มาตำชั่วกระปุ่นกินหลังจากขึ้นจาก,จากมัดเขา่าเนาะมือชุดยถ่ายเลยแหละเต็มมือขำอยู่ข้างล่างนี่นนมามากินน้ำกัน เด้อพอเป็นพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อพักมีหลายอย่างเด้อพี่น้องไปดูสิเด็้ไมาเด้อพี่น้องเขาบ่นคอเห็คดคลิปกินเนาะเบิง่งโตโจ๊กบุหรี่มา,ม,ามาอู้จายอามาตีอามาอามาอามาแม่สิเปิดอหายเตายไปแม่สายกันไปก่อ,อนเฮ้ยพังเนาะ ดูก่พี่น้องเอ,อ้ยอยากเบิง่งรดโจกตัมเซ็ตเข็มเด้พี่น้อยเข็ม เด้อไม่พป่น,ปนอ่ะมาเด้อเจ็บๆเด้อตามบเกียดไม่ปวดแสบอ่ะไม่แต่บอกพีกคำยังไงะนาะ อ่ะพี่ดอกแสบบารื่งนี้ดูหายเนาะเป็ดจกให้มันเปนด่ายอะไรหนึ่งอืมควร็ดกินเห็ดกินเห็ดยาเนาะแด่เห็ดกินด้าวตัด้านหนามอืม

ไข่หันบท่นได้กินของข่ตางใจเ่าสิกินอนี้เนาะตอนนี้กินเขาเจ๊กับสาลาวสายเด้อมันไปบ่งมากให้บ่จักขื่อจกเสียงเนาะนรยบ่ได้กินแบบนี้มาเิ่งเนี่หรอเพิ่งได้จิบบุญเก็บบด้เห็ดเก็บ chín trăm chín nắng mà hơn rồi họ đủ thế thế nó Đã một hùng để như để nó. cái nó Nó khá ngắm Cái mà là tuần đây Ủa ừ. okay, như vậy

ไกินม่กม่กมกว่าพัน้ะไม่ก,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 กินเวากไม่นนกินบไม่พันด<า>้ยงยย่มเย็นๆเนาะบรรยากาศร่มเยนมื่อนี่แดดด้วยแต่ว่าเย็ยนเนาะ ตอนปูเขาที่จนเสย ừ, ชีวิตเขาเราเป็นเือนม่บานพอดีบม่เดีาวน้ำว่านนี้เห็นจนกระสาวหอดเพืนเนาะบ่ได้นัน่งจัด้ผมเื่มอมาเพื่อ rộn mà đợi nó mời năng của bạn mình mình đẹp ừ. ừ, bà thằng phẳng thầy thằng kiểu khảo được bọn nó còn bỏ này nữa à, kiểu đưa bà thằng

Hơi bà làm việc không gian như bản không? như bản sao đó Ừ, hm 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 này hm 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 ngay hm ngay hm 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 อา่ม่าโอ้ยหนอย้มันกลิ่นหนอยแท้ีนี้กีกินกับพนี้แน่อ่เนาะมีแต่มะฮงกับกระุนซ้านี่ก็เลแไเนะนับมัหมนว่าเแล้วมีงบประมาณเนาะไปสื่อ cũng sự bước chiều mượn Mày mong mặt. Kìa khắp nha hai tham vô số mừng nữa. Kìa nha tham vô. mày đưa phong nha kìa nha. nói. เกี่ยว,วเกียวเขาจนทำได้นะน่ารำไล่ลนะโอ้ยีใคอเขาไ่บ่ะนะครัเกิม่ม่เจี่เาอยจะที่ตัวครับตี่หน้าขาวบ่ะ tay tát khó rồi Cảm Vâng ạ Không cần tháo yên lắm Nhìn nghe đây ạ tôi bởi dạng Nó không tháo yên căn đi hiếu mà làm ra, anh tỉnh ma trễ toàn phát hiện, tỉnh ma nó cứ cái cái, also, cái, cả cái cả không? nó มาตัดเขาอยู่น่ะผอมบใบมุงแก๊ดๆนะแดดดีเทากับตัดน้าเขาเ็เดียวายเนาะางคางนี่ก็ยงเขาเขาก็เต็มมงห่นย่เตรียมบริกรนะหันยังในโรดอีกได้ยี่ดออหาหกซิบนี่แหละไหลบลาไ้ทอน้ตัวนี้มง่น่าตัวนี้มันงามเนาะ สาวเหรอน่าน่าจะนี่ได้ดอยสาวเขาปลูกสอบหนึ่งตัวนั้นก็สอบหนึ่งคือการมันทำโบกงามปุยเวิดซองสอบนะตัวนี้มันขิงหัวขี้ควายลายเนาะเรือลายแต่เนาะเมื่อมันหมดเสวแล้วมันกินอิ่มเล่แหะ

นนมเด่นนัยนยเนาะสำหรับคลิปนี้ครับคือพอแต่เพียงจำนี้นะพี่น้องเนาะขอบุญขอบุญเด้อที่มารับจบมาว่าสิเป็นทางหนองประเทศในนระเทศนเนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็ดีเนาะ ฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเดอ้เออ้าวบอ่มียังถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆเนาะคลิปบานๆไปพ่อไอ้พี่น้องหน่ดิจัดละพอการจิบนานเนาะพ่อแม่พี่น,อนะะอ้อไอปไปเดอ้อ